Lineman, lineman, lineman,
ได้งานมาแล้ว
lineman, lineman.
โปเตโต้ถูกปะโปเตโต้คอนเน่ โปเตเต้ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมครับไลน์แมนเด้งเข้ามาแล้วนะครับวันนี้หนึ่งจะพาทุกคนนะครับไปวิ่งงานไลน์แมนกันดีกว่านะครับสักสี่ชั่วโมงนะครับตั้งแต่สี่โมง เย็นนะครับถึงประมาณสองทุ่มนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย หนึ่งจะไปเปรียบเทียบนะครับกับงานวินให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้น่ะ ไลน์แมนนะครับเขามีบริการงานวินหรือว่างานส่งคนมาแล้วนั่นเองนะครับแต่คลิปเนี้ยจะมาลองวิ่งงาน food ก่อนแล้วกันนะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะไปวิ่งงานวินแบบเต็มตัวเวลาเดียวกันนะครับเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มเหมือนกันว่าจะดูนะครับว่างานไหนจะราคาดีกว่ากันนะครับแต่เมื่อกี้ หนึ่งเพิ่งเปิดแอป ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะครับงาน food เด้งขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับก็ ไปรับนะครับร้านอาหารร้านหมูทอดนะครับผมก็ได้ค่ารอบรอบนี้นะครับดูรายละเอียดงานนะครับได้ค่ารอบรอบนี้สี่สิบเอ็ดบาทนะครับไปรับ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรนั่นเองนะครับตอนนี้เวลาสี่โมง หนึ่งนาทีนะครับผมก็เดี๋ยวดูนะครับว่าไปส่ง ที่ไหนไปส่งประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลนั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมขอรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีนะครับในการวิ่งงานไลน์แมนนั่นเองนะครับไป ไปชมคลิปกันได้เลยนะครับทุกคน ไลน์แมนนะครับ
Lineman, lineman. Lineman, lineman.
ระหว่างที่เรารออาหารอยู่นะครับเพื่อนๆก็ได้ยินแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้งานเด้งเข้ามาพอดีเลยนะครับก็เด้งสวนเข้ามาเลยนะครับนี่ เด้งเป็นร้าน เอ่อ อะไรเพิ่มเข้ามา แป๊บนึงนะครับ ซาซ่าชิคเก้นลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบห้านะครับก็เดี๋ยวรับงานนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปส่ง ไปรับอีกงานหนึ่งต่อนะครับเป็นงานพ่วงนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับ มาถึงก็มารับเลยนะครับ แล้วก็ไปส่งลูกค้าคนไหนก็เนี่ย ลูกค้าห้าสี่แปด สองกิโลเมตร อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้ลูกค้าห้าสี่แปดเนี่ยเป็นลูกค้าที่ได้คนที่สองนะครับแต่เวลาแมปให้ไปส่งต้องกลับไปส่งเป็นคนแรกเฉยเลยนะครับ
Days without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are. And it's all for you. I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  did it all for you.
อ้าว ยังไม่ทันส่งงานเลยครับเข้าแล้วงาน ยืนยันถึงที่หมายก่อน ลูกค้าเขาให้วางไว้นะครับ แล้วก็ งานต่อไป ร้านหมูทอด แล้วก็มีงานถัดไปอีกนะครับ ก็คือได้งานสอนไหนมีเฉลี่ยนี้งานเมื่อกี้ ทำงานถัดไปเออ ปึ๊บ ข้าวมันไก่ หนึ่งกิโล ร้านลับ ได้ครับวันนี้เราพาทุกคนมาร้านลับนะครับครับก็มารออาหารนะครับรอแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวเรา ยืนยันถึงร้านอาหารก่อน นี่นะระหว่างรอออเดอร์นะครับก็มีงานซ้อนเข้ามาอีกแล้วนะครับ ร้านไหนเอ่ยปึ๊บ อร่อยโฮมเมด อันนี้อยู่ดีๆลูกค้าก็ยกเลิกเฉยเลยนะครับ ไม่เป็นไร แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับข้าวมันไก่ทอด ไปส่งอาหารให้ลูกค้ากัน ตอนนี้นะครับเราก็จบงาน ที่สามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เวลาห้าโมงเจ็ดนาทีนะครับแล้วก็รายได้วันนี้เราได้ไปหนึ่งร้อยสี่บาทแล้วนะครับ ก็หนึ่งชั่วโมงก็หนึ่งร้อยสี่บาทนะครับก็ถือว่าไม่เลวเลยนะครับในชั่วโมงนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูงานต่อไปเลยดีกว่านะครับว่าจะได้ตอนไหนนะครับคือเมื่อกี้ข้าวมันไก่รอถามว่ารอนานไหมรอค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับเออเกือบยี่สิบนาทีได้นะครับก็ข้าวมันไก่แค่หนึ่งกล่องเท่านั้นเองนะครับก็เดี๋ยวขอตัวขยับก่อนนะครับน่าจะไปอยู่ตรงหลังรามนะครับ
Start on me, babe. I wanna make you feel good.
นี่นะครับ ได้งานมาแล้วนะครับ เป็น เค เอฟ ซี นะ เราจอดอยู่แป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ สิบเจ็ด สิบเก้า นะครับ งานนี้นะครับ ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรงานหยาบนะครับ เพราะว่า อยู่ไกลจากเราไปมากเลยนะครับ แต่ลองกดจิ้มดูก่อน ความจริงอ่ะงานมันต้องเด้งไป คนที่อยู่ใกล้แถวนั้นแหละหนึ่งเชื่อว่า คนที่อยู่เดอะมอลล์บางกะปิน่าจะมีไลน์แมนอีกหลายท่านเลยนะที่อยู่ใกล้ อย่างอันเนี้ย สามจุดหนึ่ง กิโลเมตรเนี่ยเราต้องเดินทางไปรับนะ โอเค ไปรับอาหารให้ลูกค้ากัน ตอนนี้นะครับหนึ่งก็ยังมาอยู่ข้างเดอะมอลล์แล้วนะครับหนึ่งที่หนึ่งจอดรถไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าร้าน เค เอฟ ซี อ่ะมันอยู่ข้างหน้านะ คือถ้าเกิดเราไปจอดข้างหลังเนี่ยมันจะเดินค่อนข้างไกลนะครับ แล้วเมื่อกี้ระหว่างเรา รับงานเนี่ยมันก็มีงานเด้งขึ้นมานะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นร้านโปเตโต้ โปเตโต้ถูกปะโปเตโต้คอนเน่ โปเตเต้ โปเตโต้คอนเนอร์โปเตเต้อะไรล่ะ เป็นร้านงานถัดไปนะครับโปเตเต้ก็ดีจริงๆ ก็อันนี้เดี๋ยว เดินทางไปร้านอาหาร เรายังไม่ได้กดยืนยันเลยนะแต่ดู แล้วก็ ยืนยันถึงร้านอาหารแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับ เค เอฟ ซี ก่อนนะครับ แล้วรู้สึกว่าเหมือนจะรับ อ่า โปเตโต้คอนเน่ โปเตโต้ โปเตโต้คอนเนอร์ <laughs> โอเค เดินทางก่อนนะครับ เดินก่อนแป๊บนึงโปเตเต้ เจ็ดเก้าศูนย์สาม นี่ครับ เดินมาอย่างไกล ไลน์แมนนะครับ สามเก้าหกแปด แล้วก็ เดี๋ยวพ่วงกี่จุดเนี่ย พ่วงสามจุด ก็คือตอนนี้เราได้งานแบบพ่วงสามเลยนะครับ แต่ไม่ได้เรียกว่าพ่วงสิ เขาเรียกว่าเราได้งานถัดไป ถัดไปคืองานพ่วงก็คือ <laughs> มันจะเรียกว่างานพ่วงไหมอะ ก็คืองานพ่วงมันก็ต้องอยู่ในแบบอยู่ในอันเดียวกันแต่นี่คือเราสามารถเห็นงานถัดไปได้เลยอะ ว่า ว่างานถัดไปจะเป็นยังไงเหมือนเขาส่งงานมาให้แล้ว แต่เราต้องส่ง งานนี้ให้จบก่อนนะครับ เราไม่สามารถรับงานถัดไปได้ อันนี้ไปส่งลูกค้า หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะครับ ก็ อ๋อ จอดตรงนี้ได้เหรอ น่าจะจอดได้นะครับเหมือนมีเว้นที่ไว้ให้พี่ไลน์แมน จอดนะครับนี่หนึ่งไม่ทราบนะครับพอดีว่าเดอะมอลล์เนี่ยมันเพิ่งเสร็จไง แล้วก็ยังไม่ได้เคยมารับงานเดอะมอลล์มากมายขนาดนั้น นี่ น่าจะจอดตรงนี้ได้นะเดี๋ยวมาถัดไปเดี๋ยวเรามาจอดตรงนี้ดู นะครับ ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง คือว่าแกเราได้งานลูกค้ามาใช่ป่ะ เป็นงานที่เป็นของลูกค้าเนี่ยมันไม่มันมันเหมือน มันไม่ใช่งานพ่วง คือเป็นงานเดี่ยวแล้วเราขับมาถึงแล้วก็มีงานเด้งขึ้นมามันก็จะเป็นงานถัดไปแบบนี้ แต่งานถัดไปเนี่ยจะเป็นงานที่พ่วงกับร้านค้าสองร้านนั่นคือร้านเชสเตอร์กับร้าน Potato Corner นะครับซึ่งเราต้องไปจบงานลูกค้าคนแรกเมื่อกี้ก่อนเราถึงจะกลับมารับงานนี้ได้ก็ข้อดีนะครับมันก็มีเหมือนกันก็คือ เรารู้เลยว่าต่อไปเราไม่ต้องรองานแต่เราต้องรีบไปส่งลูกค้าคนแรกแล้วเราก็ต้องรีบกลับมาตรงเดอะมอลล์ที่เดิมเพราะฉะนั้นไปกันเลยดีกว่า ก็เนี่ยแหละครับเดี๋ยวเราไปงานถัดไปกันเลยดีกว่านะครับที่หนึ่งบอกเมื่อกี้นะครับมันจะมีสองงานนะเป็นเชสเตอร์นะครับกับ Potato Corner จะเป็นโปเตเต้คอนนี่ตลอดเลย นะครับแล้วก็เดินทางไป ปึ๊บ มีงาน ไหนที่เก็บเงินกับลูกค้าไหม เครดิต e-payment มันจะมีรับเงินสดอยู่รายการหนึ่ง น่าจะตัดเครดิตอันนี้เดี๋ยวค่อยแจ้งลูกค้าไปว่า ยังไงนะครับก็ไปรับอาหารให้ลูกค้ากันดีกว่าเดอะมอลล์บางกะปิน่าจะเสร็จแล้วนะครับหรือเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าต้องรอหรือเปล่าไปกัน สำหรับที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับก็ มีที่จอดรถสำหรับพี่ๆไรเดอร์ให้นะครับตรงนี้ ขึ้นมาได้เลยนะครับก็จะแยกระหว่างที่จอดรถไรเดอร์กับที่จอดรถ คนทั่วไปนะครับแล้วก็ ข้างล่างนะเมื่อกี้ไปถามเขาแล้วนะครับไอ้ข้างล่างตรงนั้นอ่ะเราไม่สามารถจอดรถได้นะครับยกเว้นในกรณีที่มีคนอยู่นะครับหนึ่งได้ถามพี่รปภแล้วเรียบร้อยแล้ว เจ็ดเจ็ดหกแปดครับ
เรียบร้อยนะคะ ไม่มีน้ำนะคะ
ขอบคุณครับ อ่า เจ็ดเก้าศูนย์สามครับ ครับผม ยืนยันถึงร้านอาหาร ไม่ต้องจ่ายเงิน แล้วก็กดยืนยันถึงร้านอ่ะยืนยันการรับอาหาร ออเดอร์เสร็จแล้ว แล้วก็ไป ร้านต่อผมเอมมี่ตะวันนาบางกะปิ งานแรกค่อนข้างใกล้นะครับ ของ ที่นี้เดี๋ยวสัก อ๋อเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้งานถัดไปมาอีกแล้วนะครับทุกคนเห็นปะ เป็นย่างให้พรีเมียมนะครับ ก็ต้องรอส่งร้านนี้เสร็จนะครับ อันนี้อยู่กรุงเทพกรีฑา เหรอตรงไหนเนี่ย อันนั้นของเก่าพี่หันมาทางนี้
น้องขี่ตรงมานี่นะเดี๋ยวพี่จะเปิดแผงกั้นนะมาขี่ตรงมานี่นะ
ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าวงานพ่วงอีกแล้ว คุณจะได้รับงานถัดไปโดยอัตโนมัติเป็นงานถัดไปนะครับ ก็ ต้องบอกว่าก็ดีอย่างนะครับ คือมันไม่ใช่งานพ่วงอ่ะ คืออันนี้มันคืองานถัดไปอ่ะ เราจะรู้ทันทีว่าเราจบงานเนี้ยเราได้งานถัดไปอ่ะ มันดีกว่างานพ่วงที่ ที่อยู่ในออเดอร์เดียวกันแล้วพ่วงอ่ะ ก็คืออันเนี้ยเราเหมือนเราไปส่งปลายทางใช่ไหมครับ พอไปส่งปลายทางเสร็จเนี่ย มันก็จะโชว์ว่าเอองานถัดไปได้ไปตรงไหนเลยอะไรเงี้ย เหมือนจะอยู่ปลายทางใกล้ๆกัน ถือว่าโอเคนะสำหรับอะไรระบบงานถัดไปอย่างเงี้ย ก็ขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อน ไม่รู้งานที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ไม่ได้ว่างอัปเดตเลย คืองานมันแทบจะเด้งตลอดตลอดเลยนะครับ ในวันนี้นะครับ งานเด้งดีมากเลยนะครับ เก้าหกศูนย์สามนะครับ
สองถุงเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้มันเป็นกล่องอะไรอะครับ
อ่ามันเป็นไส้กรอกกับฟักทองอ่ะ เอ้ยเอ้ยไส้กรอกกับเต้าหู้ปลาเอียงก็ได้ไม่เป็นไร
โอเคครับ ตอนนี้นะครับเรามารับงานถัดไปนะครับ นั่นก็คือ The Pizza Company นะครับ ที่ The Park นั่นเองนะครับ ตอนนี้ถึง The Park แล้ว แล้วก็มีงาน ยอดลาบเป็ดอุดรนะครับ ที่ The Park เหมือนกัน โอ้ เป็น The Park ทั้งคู่เลยนะครับ ก็ โชคดีมากวันนี้โชคดีวันนี้ได้งานค่อนข้างที่จะ น่ารักอยู่นะครับ ไม่โดดไปโดดมา แต่ก็มีโดดบ้างเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่าอย่าเพิ่งให้ใครนั่งโต๊ะนั้นเลยนะไม่ให้นั่งเลยนะ
ไลน์แมนครับ ไลน์แมนครับ
เอาได้เท่าไหร่คะ
สามศูนย์เจ็ดแปดครับ ไอร้านยอดลาบเป็ดอุดรอยู่ตรงไหนอะครับ
อยู่ชั้นบน
ชั้นบนใช่ไหมขอบคุณครับ อันนี้ของพี่ใช่ไหมครับ หรือไม่ใช่
ไลน์แมน
ของไลน์แมนใช่ไหมครับ หกแปดสองศูนย์โอเค ครับ ไปไปส่งอาหารให้ลูกค้าคนแรกกันดีกว่า สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาไร้สาร สองจุดหก กิโลเมตร นั่นแหละครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ พัฒนาการนะครับหกสิบเอ็ดนะครับกำลังจะจอดรถอัปเดตเลยงานก็เด้งมาแล้วนะครับตอนนี้ทุ่ม ยี่สิบสองนาทีนะครับน่าจะจบงานนี้แล้วน่าจะพอแล้วนะครับถ้าเกิดไม่มีงานพ่วงขึ้นมานะครับเพราะว่า น่าจะพอดีกันอ่ะเราจะเลิกวิ่งงานประมาณสองทุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็ เนี่ยไปรับอาหารให้ลูกค้าเนี่ย สองจุด หก กิโลเมตรนะครับก็ออกจากนี้นะครับได้ค่ารอบรอบนี้เดี๋ยวดูก่อน นะครับสำหรับงานที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับไม่ได้ว่างอัปเดตเลยนะครับได้ค่ารอบรอบนี้สามสิบแปดบาทนะครับผมก็โอเคเดินทางไปรับอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับทุกคนน่าจะงานสุดท้ายแล้วถ้าไม่มีงานพ่วงเด้งขึ้นมานะครับ บ้านเลขที่หนึ่งสองสามครับ แล้วเรานะครับก็ได้งานพ่วงมานะครับหรือว่างานถัดไปเมื่อกี้มานะครับนั่นคือร้านหอมชานะครับ อยู่ห่างจากหมู่บ้านที่เราอยู่เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับเป็นงานสุดท้ายของจริงละ ไม่น่าจะมีงานเด้งขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้ทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้นะครับหนึ่งก็ รอร้าน รองานอยู่ที่ร้านหอมชานะครับ เดี๋ยวนี้ตรงแถวพัฒนาการตรงเลียบทางรถไฟตรงนี้มันเจริญมากเลยไม่ได้เจริญดิ ไม่ได้มาเส้นนี้นานมากแล้วอ่ะรู้สึกว่าร้านเต็มมากเลยช่วงก่อนโควิด หรือว่าช่วงโควิดตรงนี้มันร้างเลยนะครับแต่ตอนนี้คือแบบ คนเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็งานเนี้ย เราต้องไปส่งนี่สองสามจุดนะครับ แป๊บเดียว น่าจะแป๊บเดียว เดี๋ยวไปรับ ร้านก๋วยเตี๋ยวอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับ ได้งานแล้ว ได้อาหารแล้วไม่ใช่ได้งาน ไปเอาอาหารก่อน ก็นี่นะครับ หลังจากที่เราจบงานเมื่อกี้เราก็กดพักงานไปนะครับ ก็จะมีเวลา เริ่มงานต่อไปนับถอยหลังหลังจากที่เราจบงานล่าสุดเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็นี่แหละก็พักงานไปนะครับ ก็รอนะครับ แต่ว่าเราไม่วิ่งแล้วไง ก็นะครับ เดี๋ยวกลับไปสรุปกันที่บ้านกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ในการวิ่งงานวันนี้ตั้งแต่สี่โมงถึง สองทุ่มนะครับ สี่โมงเย็นถึงสองทุ่มนะครับ ก็เดินทางกลับบ้านกันนะครับ ทุกคน สรุปงานไลน์แมนวันนี้นะครับ ทุกคนก็วิ่งไปได้ทั้งหมดนะครับ สรุปงานไลน์แมนวันนี้นะครับ ที่วิ่งไปนะครับ มีทั้งหมดนะครับ สิบสอง งานนะครับ ก็ วิ่งตั้งแต่นะครับ สี่โมงนะครับ เปิดรับงานแรกเนี่ย สี่โมงเย็นเลยนะครับ ก็ จนงานสุดท้ายเนี่ยก็ หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ วิ่งไปทั่วเลย ได้ค่ารอบมาวันนี้นะครับ สี่ร้อยสิบแปดจุดสามเอ็ด สตางค์นะครับ สี่ร้อยสิบแปด บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ทิปนะครับ มาอีก สี่สิบ บาทนะครับ ในวันนี้คือได้ลูกค้าสองเจ้าเนี่ย สองเจ้าแล้วก็เป็นบ้านแบบ ลูกค้าแบบเป็นแบบเป็นคนมีอายุหน่อยนะครับ ก็ให้ทิปมา ยี่สิบ บาท สองคนเลย วันนี้ก็ถือว่าโชคดีเลยนะครับ ก็รวมไปเสร็จ สี่ร้อยห้าสิบแปด บาทนั่นเองนะครับ ผมก็วิ่งงานสนุกมากเลยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้วิ่งมา แบบ หลายๆชั่วโมงอย่างเงี้ยนานแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งจะพาทุกคนนะครับ ไปวิ่งงานวินกันนะครับ วินของ ไลน์แมน เนี่ยจะเป็นการวิ่งงานวินครั้งแรกของหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ จะไป วิ่งแถวโซนเนี่ยเหมือนกันเวลาเดียวกันแล้วเดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเป็นการวิ่งวินครั้งแรกของหนึ่งนั่นเองนะครับ รอติดตามกันได้เลยนะครับ ก็วันนี้หนึ่งขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ งานวินเดี๋ยวเจอกัน